ก็กราบสวัสดีคนกันด้วยแหละอยู่กับผมไอเชี่ยนี่แม่งงอมาคลิปนี้ผมก็มาสปอยเมที่มีชื่อเรื่องว่ารักลวงป่วนใจเป็น อี พี ที่สามสี่นะครับผมหลังจากผมลงไปเนี่ยไอเชี่ยแม่งไม่มีคนดูเลยวะ <laughs> เสียใจอ่ะหยอกหยอกหยอกคลิปนี้ผมขอแค่หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเองเนาะถ้าพร้อมมันเนี่ยก็ไปดูในคลิปเลยเย็บแมมบริกูด เปิดเรื่องเข้ามาเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็ย้ำไอราคุขึ้นไปว่าก็แล้วอย่างเนี่ยคุณอโดระเนี่ยก็เห็นพวกเราไปเดทแล้วด้วยก็แล้วอย่างเนี่ยเดี๋ยวคุณอโดระเนี่ยไปจับไปบอกคนอื่นไปมั่วตัวหมดโอ้ยคุณอโดระไม่ปากพ่อยแบบนั้นนะก็หลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยเข้าห้องมาแล้วเนี่ยจู่ๆเองผู้ชายทั้งหมดเนี่ยก็มาลุมโทรมทั้งสองคนแล้วก็พูดขึ้นว่ายินดีด้วยนะทั้งสองคนเออ เกิดเรื่องเชี่ยอะไรขึ้นเนี่ยมาคู่เก่าจู่เองไอ้ยูมันก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็พูดขึ้นว่าแหมแหมแหมทั้งสองคนนี่ก็ไม่ต้องปิดบังอะไรมากมายนะเนี่ยไอ้ยูมันเนี่ยก็พูดต่อขึ้นมาว่าไอ้ตัวประกอบสองคนเนี่ยที่อยู่หลังไอ้ยูเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าวันเสาร์เขาเนี่ยเขานี่ได้เดินไปเมืองแล้วก็เจอพวกคุณซากิกับไอ้ราคุเดทกันนั่นเองนะครับผมพวกเขาเนี่ยก็นึกว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันนั่นเองนะครับผมไอ้ราคุพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยไอ้ราคุมันเนี่ยก็พูดขึ้นว่าเดี๋ยวสิทุกคนเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะเออเหรอ
ที่มาซับซ้อนเออเออ
คุณหนูครับคุณหนูนี่ก็รอผมก่อนนะครับอาจารย์คอกเนี่ยก็พูดต่อขึ้นมาว่าก็รอให้เด็กเปรตนั้นน่ะโผล่หางมาทีนิดทีหน่อยนั่นเองอะไรครับเนี่ยอะไรคือไม่มีที่ไปอะไรเนี่ยหรือว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นคู่รักหวานเยิ้มกันงั้นเหรอไอ้ลาคู่มันเนี่ยก็พูดขึ้นว่าใช่แล้วใช่แล้วแต่ว่าพวกเราคือคู่รักหวานเยิ้มเชียวละ กูจะกลูนึกว่าเรื่องอะไรกัน <laughs> ไม่ถามใจด้วยว่ากูรักมันไหม แต่ภาพมาที่ด่านฟ้าโรงเรียนก็มีคุณซากิกับไอราคุคุยถึงเรื่องอาจารย์คอกอยู่เองเนาะพอเขาคุยเสร็จเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็พูดขึ้นว่าเฮ้ยเรื่องพันนี้ฉันนี่ก็บอกใครไม่ได้สิก็หมายถึงว่าเพราะเขาเป็นแฟนกันนั่นเองเนาะจู่ๆเนี่ยไอราคุมันเนี่ยก็พูดขึ้นว่าอีถ้าเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยที่เก็บความลับได้เนี่ยก็ควรบอกเอาไว้ก่อนนะก็พอคุณซากิเนี่ยก็ยินแบบนั้นเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็ปี๊ดเลยนะครับแล้วก็พูดขึ้นว่าก็แล้วแต่นายเลยถ้าอยากบอกเนี่ยก็บอกไปเลยจากนั้นเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนั่นเองเพราะเขามีธุระนั่นเอง คือเอียงวะ ตัดภาพมาที่ไอราคุกับไอยูไอราคุมันเนี่ยก็มาปรึกษาเรื่องคุณคิริกิหรือว่าคุณซากินั่นเองเนาะทำไมต้องพูดบนนำไปนั่นเนาะไอยูมันเนี่ยก็พูดขึ้นว่าอ๋ออีนายก็รีบบอกมาสิฉันนี่ก็คือเพื่อนสนิทของนายนะอ๋อแบบนี้เองเหรอไอยูมันเนี่ยก็พูดต่อขึ้นว่าถ้าฉันมีเพื่อนสนิทเนี่ยฉันคงจะบอกไปนานแล้วล่ะฉันนี่คงจะไม่ไม่มายุ่งยากเกี่ยวกับนายอะไรนักหนาหรอกเหมือนกับคุณซากิเนี่ยเขาไม่มีเพื่อนเลยนะครับผมถ้าใครดูอนิเมะเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับผมก็พอไอราคุอธิบายให้ยูฟังเนี่ยไอราคุมันเนี่ยก็ นิ่งๆนะครับผมนิ่งๆแต่ภาพมาที่ราคูราคูตอนเนี้ยก็วุ่นๆถึงเรื่องคุณซากิอยู่นั่นเองว่าคุณซากิเนี่ยก็ไม่มีเพื่อนแถมโดนไอยูนเป่าหูมาด้วยนะครับผมไอราคูมันเนี่ยก็โดยหยุดไปเนื่องจากเจอผู้หญิงกลุ่มนี้พูดถึงคุณซากิเอง
มีกำแพงอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะคล้ายๆกับพยายามหลบหน้าพวกเราอะจะเข้าไปคุยกับสาวสวยผมทองจากเมืองนอกมันคงไม่ได้หรอกไม่เห็นเหมือนตอนคุยกับอิจิโจคุงเลยหรือว่าเขากำลังดูถูก
พอไอราคุได้ยินแบบนั้นเนี่ยไอราคุมันเนี่ยก็เป็นฟาสเก้าฟาสสิบนะครับก็วิ่งไปห้องของเขาเองพอเขาไปถึงเนี่ยเขานี่ก็เจอคุณซากิที่กำลังจะจดโน้ตเกี่ยวกับเพื่อนของเขาที่อยู่ในห้องนั่นเองเนาะก็พอคุณซากิเนี่ยจดโน้ตของเขาเสร็จเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็เหลือกไปมองข้างหลังก็พอเห็นไอราคุเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็จะต่อยราคุอย่างเดียวเลย very good อะ ก็จู่ๆเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าก็นายนี่ก็อยากหัวเราะเนี่ยก็เชิญเลยนะก็มันช่วยไม่ได้นี่นาก็เพราะฉันเนี่ยก็ยังจำชื่อของนักเรียนในห้องไม่ได้นี่นา เออทุกคนครับทุกคนนี่ก็ฟังแรปนะครับถ้าอาจารย์เขาไปส่งฉันเนี่ยอาจารย์เขาก็ดูแลฉันมาอย่างตอนเด็กนะถ้าอาจารย์เขามาส่งฉันอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยอาจารย์ทอกเนี่ยก็ชอบพกปืนและอีกอย่างเนี่ยถ้าฉันจะหาเพื่อนเนี่ยอาจารย์คอกเนี่ยก็จะเช็คประวัติทุกคนเลยเพราะเจ้านั่นเลยที่ฉันไม่มีเพื่อนเออมันใช่แรปปะเนี่ย ก็จู่ๆเนี่ยไอ้ราคูมันเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าไม่ไหวแล้วก็เป็นตระกูลที่พิลึกนะก็จู่ๆเนี่ยก็พูดต่อขึ้นมาว่าสมุดโน้ตเล่มนั้นเนี่ยฉันนี่ก็เคยนะฉันนี่ก็ถูกรังเกียจพ่อฉันเนี่ยเป็นลูกชายของหัวหน้าแก๊งยากุซ่าเองฉันนี่ก็เคยจดโน้ตเป็นอย่างเธอแหละถ้าเธอเนี่ยไม่เกรงใจเนี่ยแต่ฉันช่วยเธอจดสมุดโน้ตเอาไหมโอ้ถ้านายพูดถึงขนาดนั้นแล้วอ่ะฉันนี่ก็ยอมให้ก็ได้โอ้โหเธอนี่โคตรจะไม่น่ารักเลยว่ะอีแล้วทำไมฉันถึงต้องน่ารักจัดจ๋าด้วยล่ะเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นการแสดงเออผมรู้นะครับผมว่าอันโดระอยู่ซ้ายมือทุกคนก็ไม่ต้องบอกแล้วกันนะครับผมแต่ภาพมาที่อันโดระมั่งดีกว่าอันโดระเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าการแสดงงั้นเหรอ แต่ภาพมาที่ราคุกับคุณซากิทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะรดน้ำต้นไม้อยู่เนี่ยก็มีสายตาแวบๆก็มาจากข้างบนก็เป็นคุณอโนระกับโรลิจังนั่นเองเนาะโรลิจังเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าโฮโฮโฮอีคู่นั้นมันก็เหมาะสมกันดีนะอืมใช่แล้วล่ะจู่ๆเองโรลิจังเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าโอ้โหยายบ้าเอ้ยจะเป็นแบบนั้นได้ไงล่ะฉันรู้นะว่าเธอชอบราคุนะ เออโรลิจังทำไมถึงจะรู้ล่ะ โอ้โหยายบ้าเอ้ยฉันน่ะรู้ตั้งนานแล้วล่ะว่าเธอน่ะชอบราคุใช่ไหมล่ะ จากนั้นเนี่ยคุณอโนระน่ะก็พูดขึ้นมาว่า แต่ว่าราคุเขาเนี่ยก็มีแฟนแล้วนะ มั่วแล้ว แต่ว่าฉันนี่ก็ดูไงอะราคุน่ะก็ชอบเธอนะ หน้าแดงไปสิคุณอโนระจัง น่ารักสุดๆเลยอ่ะ ผมอวยนะ แต่ว่าตอนในท้าย แล้วก็จู่ๆเนี่ยโรลี่จังน่ะก็เดินเข้าไปปลอบคุณอโนระแล้วก็พูดขึ้นว่าเดี๋ยวปี้ช่วยเองนะ ด้วยความหวังที่มีน้อยนิดนะครับผมแต่ภาพมาที่ห้องเรียนของมาคุเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เรียกมาคุขึ้นว่า นี่มาคุเดี๋ยวเย็นเนี้ยฉันขอไปติวหนังสือที่บ้านหน่อยหน่อยได้ไหมเออจริงเหรอครับ แต่ภาพมาที่บ้านของราคุ ตอนเนี้ยไอ้ราคุแม่งก็เก่งแบบพี่เหี้ยเลยล่ะ โอ้โห กูนี่นึกว่ามาแค่สองสามคนแต่ว่าประเด็นคือทำไมต้องเอาอโนระมาด้วยฟะ แล้วก็จู่ๆเนี่ยคุณอโนระเนี่ยก็ถามโรลิจังขึ้นมาว่าโรลิจังอีกข้อนี้อะโรลิจังเนี่ยก็ทำได้ไหม เออไม่รู้สิเพราะว่าข้อนี้มันยากสลับไปสลับฉันน่ะก็ไปถามราคุสิ เดี๋ยวนะโรลิจัง เมื่อก่อนน่ะโรลิจังเคยทำข้อยากๆแบบนี้มาก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ กูไม่รู้ไม่ชี้ไปถามราคูพุนแล้วก็อย่างไปไกลๆตีนซะ ผมขอโทษสู่คำไม่สุภาพกันด้วยนะครับผม โอ้โห ถ้าเดินของอโนรานี่มันสุดยอดเก่งแบบสุดยอด พอนั่งขึ้นแบบปุ๊บเนี่ยราคุแม่งก็เก่งแบบขั้นสุดยอดเลยนะครับผมราคุเนี่ยก็พูดในใจขึ้นว่าชิบหายแล้วตูนี่ต้องรีบทำโชว์เช้าให้ดูหน่อย เออแต่ว่าข้อนี้มันก็ยังยากอยู่นะ จูๆเนี่ยคุณซากิเนี่ยเขานี่ก็มาจากไหนไม่รู้นะครับผมแล้วก็พูดขึ้นมาว่าอ๋ออีกข้อนี้มันต้องคอนฟาเออะไรสักอย่างนะครับผมผมนี่ก็ไม่เก่งคณิตนะจูเนี่ยคุณซากิเขาเนี่ยก็ผลักราคุออกนะครับผมหมดกันความหวังของฉัน จู่ๆเองคุณซากิเนี่ยก็ใส่หน้าหวานแหววใส่มาคุนะ แต่ว่าในความจริงนั้น very good นะ ก็จู่ๆเนี่ยไอยูมันเนี่ยก็พูดกับคุณซากิขึ้นไปว่านี่ครับคุณซากิ คุณซากิเนี่ยก็ไปถึงขั้นไหนกับราคุแล้วเหรอ เออ นี่นายมานี่กับฉันหน่อยสิมาเข้าโรงกับฉันหน่อย ตัดภาพมาที่นอกบ้านของราคุ ตอนเนี้ยไอ้ราคุมันเนี่ยก็พูดกับไอยูขึ้นไปว่า นี่นาย นี่คือเหตุจำเป็น นายนี่ก็ฟังดีๆนะ ก็ฟังถึงเรื่องเหตุผลที่เขาเนี่ยมาคบกับคุณซากินั่นเองเนาะ ฮะโคตรชอบหน้ายูเลย อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้เองสินะ อ๋อ ทีแรกฉันนี่ก็รู้ตั้งแต่แว็บแรกเชียวละ ก็หมายถึงว่าแว็บแรกก็ตอนที่ห้องเรียนแล้วนะครับผม ตอนแรกๆเลย ตอนที่สามนะครับผมที่กำลังจะปล่อยอยู่เนี่ยแหละเออ เอ้ยฉันนี่ก็ไม่น่าเล่าให้ยูฟังเลย เฮ้ย ไอหมอนี่ดื้อสุดๆเลย แล้วก็จู่ๆเนี่ยไอยูมันเนี่ยก็พูดเป่าหูไอ้ราคุอีกแล้วนะครับผม แล้วก็พูดขึ้นไปว่านี่ราคุน่ะ ฉันนี่ว่านะ คุณอโลระเนี่ยก็ชอบนาย เออ ใช่เหรอเพื่อน ตัดภาพมาที่ห้องของลาคุอีกครั้งหนึ่งเนาะไอ้ลาคุมันเนี่ยก็นั่งเป็นเจ้าเข้าเชียวละจู่ๆเองไอ้ลาคุมันเนี่ยก็นึกถึงเรื่องที่ยูบอกนั่นเองเนาะที่อันโดระเขาเนี่ยก็ชอบลาคุนั่นเองนะครับห้าสิบห้าสิบนะห้าสิบเหี้ยอะไรเต็มร้อยสี่เออแล้วก็จู่ๆเนี่ยพวกของริวเนี่ยก็เข้ามาเฮ้ยไม่ใช่ดีก็แอบดูนะครับผมแล้วก็พูดในใจขึ้นไปว่าโอ้โหนายน้อยนายน้อยนี่เอาสาวมาที่บ้านสักทีไม่ได้เรื่องเลยเอางี้เดี๋ยวผมจัดการเองครับนายน้อย very good ตัดภาพมาที่คุณซากิคุณซากิตอนนี้ก็บ่นถึงเรื่องที่มาเอาใบชาราคาแพงกับมาคุนั่นเองนะครับผมก็บ่นไปเรื่อยนั่นแหละลาคุเนี่ยก็พูดกับคุณซากิขึ้นว่าน่าน่ายอมยอมหน่อยก็เป็นพวกของริวเนี่ยก็สั่งพวกลาคุกับคุณซากิให้ไปเอาใบราคาแพงนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าแพงแค่ไหน แต่ภาพมาที่ลาคุลาคุตอนเนี้ยก็พอเปิดประตูขึ้นไปปั๊บเนี่ยลาคุเนี่ยก็พูดกับคุณซากิขึ้นไปว่ามาซีจากนั้นเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็ตอบสวนลาคุขึ้นไปว่าไปสินายไปสิเออทำไมพวกเราคือไม่ทำมาหากินช่วยกันล่ะจู่ๆเองก็มีมือดำที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็ผลักลาคุกับคุณซากิเข้าไปทางไหนนั่นเองก็เป็นพวกริวแหละ ปิดประตูขึ้นมาปุ๊บเยี่ยมเลยนายน้อยอีกผมนี่ก็ทำได้แค่นี้แหละโอ้โห very good ริวแต่ภาพมาที่ฝั่งมาคุกันบ้างดีกว่ามาคุเนี่ยก็พูดในใจขึ้นไปว่าโอ้โหนี่เราพลาดจนได้สินะปานั้นนะพวกนั้นคงจะสยับยิ้มอยู่ชีนะสยะยิ้มนะครับผมพูดผิดนะครับผมก็ขอโทษจริงๆจากนั้นเนี่ยลาคุเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าอ๋ออีไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามีบันไดอยู่แล้วก็มีหน้าต่างที่เปิดไปได้โอ้ยชิวๆจากนั้นนะลาคุเนี่ยก็พูดกับคุณซากิขึ้นแบบว่านี่เธอน่ะเธอนี่เป็นไงบ้างอย่างนั้นเหรอจู่ๆเองคุณซากิน่ะก็เข้ามากอดลาคูนั่นเองลาคูนี่เขาเขินไปสิแล้วก็จู่ๆเนี่ยคุณซากิเนี่ยก็เหตุผลที่มากอดไอ้ลาคูนั่นเองเนาะเหตุผลที่เขานี่ก็เคยติดเครื่องอยู่ในเครื่องซักผ้านั่นเองเนาะเป็นเวลาสี่ชั่วโมง What the fuck ติดได้ไงเนี่ยสี่ชั่วโมงนั่นแหละคือเหตุผลที่คุณซากิเขาไม่ชอบความมืดนั่นเองนะครับผมเกี่ยวกันปะนี่น่าจะเกี่ยวมั้งจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็คุยไปเรื่อยจยจนความกลัวนั้นน่ะหายไปอย่างไร้สิ้นเชิงจะจากนั้นก็ฉากตลาดมันก็มาอีกแล้วนะ
อย่างนั้นเรารีบออกไปเถอะ
ต้องฮัทเจอชิปเปงไม่ชักกันละเลย
ฉากตลาดนั้นแม่งก็หยุดลงด้วยฝีมือของอาจารย์คอกนั่นเองเนาะพออาจารย์คอกเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยอาจารย์คอกเนี่ยแม่งโหดจัดๆนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยก็ตกใจอย่างเช่นกันแล้วอย่างคืออันโดระมาเห็นโคตรพ่อแม่นะครับ
บังเอิญจริ งๆ
จากนั้นเนี่ยลาคูเนี่ยก็พูดในใจขึ้นไปว่าอ้าวชิบหายแล้วกูเมียน้อยมาเห็นจากนั้นเนี่ยอันโดระก็เขินหน้าแดงเชียวละ แล้วก็จบตอนที่ สาม สี่ ไปนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์ที่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมที่แรกมันก็อันโดระเดินกลับบ้านไปกับโลลิจังนะครับมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมกันด้วยเอ๊ะกดกดไลค์ซื้อละนะครับผม See you again next goodbye จุ๊บจุ๊บ